สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ ASEAN Beyond สองพันสิบห้า สู่อนาคตประเทศ ASEAN และต่อจากนี้อีก สิบเอ็ด สัปดาห์ในทุกวันศุกร์สี่ทุ่ม คุณผู้ชมจะได้พบกับสารคดีชุดพิเศษจากไทย พี บี เอส แห่งนี้ค่ะ
เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือในอีก สาม ปีข้างหน้า สิบ ประเทศ ASEAN คือไทย ลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา หรือประเทศใกล้แนวศูนย์สูตร อย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ จะรวมเศรษฐกิจเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ในชื่อของประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN คล้ายๆกับการเกิดขึ้นของประเทศใหม่ที่มีศักยภาพเศรษฐกิจสูงเป็นลำดับต้นของโลก จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายต่อประชาชนในทุกประเทศทั่วทั้ง ASEAN กระทบถึงผู้คนทุกระดับชั้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงคุณผู้ชมด้วย สารคดี ASEAN Beyond สองพันสิบห้า สู่อนาคตประเทศ ASEAN จะเดินทางไปทั่วทั้ง ASEAN ฉายภาพความเป็นไปได้ของเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นทั้งด้านดีและด้านร้าย เพื่อให้คุณผู้ชมพร้อมรับกับช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ค่ะ
ไทย พี บี เอส ค่ะนำเสนอสารคดีพิเศษชุดนี้เพื่อที่จะฉายภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยการนำข้อเท็จจริงในอดีตนำมาวิเคราะห์เพื่อหาความเป็นไปได้ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและนี่ก็คือตัวอย่างเพียงบางเสี้ยวบางตอนของ ASEAN Beyond สองพันสิบห้า สู่อนาคตประเทศ ASEAN ค่ะ
ข้าวเวียดนามชนะข้าวไทย ความจริงเรื่องข้าวที่คนไทยต้องรู้ หากไทยไม่เปลี่ยนวิธีการผลิตข้าว ต้นทุนที่สูง แต่ผลผลิตต่อไร่ที่ต่ำ รวมทั้งนโยบายแทรกแซงการตลาดของภาครัฐ จะทำให้ข้าวไทยแพงกว่าคู่แข่งมาก ในที่สุดไทยจะเสียพื้นที่การส่งออกข้าวในตลาดโลก ให้กับเวียดนาม อินเดีย และพม่า
Hello, can you take me to Padoma Restaurant? All right. Let's go.
ขณะที่ดรการดีเลียวไพโรจน์เดินทางไปพิสูจน์ความอร่อยของข้าวที่รสชาติดีที่สุดในโลกในประเทศพม่าฟาริดาโยธาสมุทรอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทดสอบว่าข้าวหอมมะลิของไทย อร่อยติดใจชาวต่างชาติ มากกว่าข้าวหอมของพม่า
The rice is from three countries.
และเวียดนามหรือไม่
Yeah. Excuse me, can you taste the rice for us? Which one you like the most? The rice from three countries. It's okay, you just try. Thank you.
และทรงกลดบางยี่ขันเดินทางไปที่ภาคใต้ของเวียดนาม แหล่งปลูกข้าวที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของ ASEAN
ผมมาที่นี่เพื่อหาคำตอบว่าชาวนาไทยกับชาวนาเวียดนามต่างกันอย่างไร และทำไมเวียดนามถึงแซงหน้าไทยผู้เป็นแชมป์ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกอย่างยาวนานได้ครับ
ASEAN คือการรวมตัวกันของสิบประเทศที่ทั้งเหมือนและก็ทั้งต่าง สิงคโปร์ประเทศที่เจริญรุดหน้าที่สุดใน ASEAN แต่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นของตัวเอง ขณะที่พม่าประเทศที่อุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ แต่ระบอบประชาธิปไตยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น พม่ามีรายได้ต่อคนเพียง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ขณะที่คนสิงคโปร์รวยกว่าคนพม่าถึง หกสิบสาม เท่าวิเคราะห์ศักยภาพของแต่ละประเทศ ASEAN ผ่านระบบการศึกษา และตั้งคำถามว่า สิบ ประเทศ ASEAN หากรวมตัวกันเราจะมีศักยภาพแค่ไหน และมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านใดบ้าง ชีวิตพลเมือง ASEAN กว่า หกร้อย ล้านคนใน สิบ ประเทศ จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างอาจเกิดขึ้นทันที แต่บางอย่างจะดำเนินไปอย่างช้าๆ กินเวลานับ สิบ ปี แต่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คาดการณ์ความเป็นไปได้ในอนาคต หลังเกิดประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ไปอีกหลายปี แพทย์ในประเทศไทย สองในสามคน อาจจะเป็นหมอชาวพม่า ทรงกรดบางยี่ขันเดินทางไปสำรวจโรงพยาบาล และมหาวิทยาลัยผลิตแพทย์ในกรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า ที่มีหมอจบใหม่ปีละ สามพัน คน แต่เงินเดือนแสนจะต่ำ ฟาริดาโยธาสมุทรไปสถาบันการแพทย์อันดับต้นของเอเชียในสิงคโปร์ ดอกเตอร์การดีเลียวไพโรจน์สนุกกับชั้นเรียนแพทย์ระดับโลกของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน ที่ถูกจัดขึ้นในมาเลเซีย สำรวจสองข้างทางบนถนนสาย อาร์ สาม เอ ในประเทศลาว จะพบปรากฏการณ์การเคลื่อนของคน เงิน และการลงทุนของจีนที่กำลังลุกคืบ แทรกซึมสู่ทุกประเทศใน ASEAN ในอนาคตแรงงานพม่าที่ทำงานในไทยจะลดจำนวนลง พวกเขาจะเดินทางกลับบ้าน และไทยที่ต้องพึ่งพาแรงงานเหล่านี้จะประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงาน ในประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ผู้หญิงคือพลังเงียบที่อยู่เบื้องหลังความเจริญรุ่งเรืองของทุกประเทศ ที่ฟิลิปปินส์ช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางเพศน้อยที่สุดใน ASEAN ผู้หญิงมีโอกาสมากในทุกด้าน พลังของพวกเธอมีส่วนสำคัญต่อความอยู่รอดของครอบครัวรวมถึงความอยู่รอดของประเทศ ดอกเตอร์การดีเลียวไพโรจน์เดินทางไปกรุงเวียงจันทร์ สปป.ลาว สัมผัสกับพลังของผู้หญิงในอีกแง่มุมที่กำลังตกอยู่ในความเปลี่ยนแปลง พบกับการเดินทางแบบไร้พรมแดนของพยาบาลชาวฟิลิปปินส์ ประเทศที่ส่งออกพยาบาลมากที่สุดในโลก เส้นทางรถไฟสาย ASEAN สองพิธีกร ฟาริดาโยธาสมุทรและทรงกรดบางยี่ขัน นัดพบกันที่จัตุรัสโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม การเดินทางครั้งนี้ไม่ธรรมดา พวกเขาจะไปโฮจิมินห์ด้วยรถไฟ เดินทางไกลสำรวจเส้นทางการก่อสร้างรถไฟสายสิงคโปร์ถึงคุนหมิง จากสิงคโปร์สู่มาเลเซีย ผ่านไทย ข้ามกัมพูชา เพื่อมุ่งหน้าสู่เวียดนาม ทรงกรดบางยี่ขัน สำรวจเส้นทางรถไฟสาย ASEAN ที่กำลังก่อสร้างในสปป.ลาว สัมผัสวิถีชีวิตของชาวลาวที่หมู่บ้านคำสวาท ชานนครหลวงเวียงจันทร์ ที่แม้ว่าบ้านและที่ดินของพวกเขาจะถูกเวนคืนเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟ แต่พวกเขากลับยินดีและตั้งตารอการมาถึงของรถไฟสายแรกของประเทศ
และตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่ในงานไทย พี บี เอส ร่วมก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ค่ะ กับกิจกรรมชวนคิดชวนคุยเด็กไทยไป ASEAN ซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนและก็สถาบันการศึกษาที่น่าสนใจมากมายในกรุงเทพนะคะ และวันนี้ในกิจกรรมจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไปหรือไม่ไป ถ้าไม่ไปเพราะอะไร หรือไปเพราะอะไร และถ้าจะไปไปแบบไหน ถ้าจะไปนะ สร้างเด็กไทยให้เป็นไทยก่อนไป ASEAN แล้วก็เน้นเออเน้นว่าคุณก็ต้องเป็นไทยก่อนสิ คุณต้องเป็นไทยให้ได้ดีซะก่อน
เราก็เป็นกลุ่มชนกลุ่มเล็กๆคนหนึ่งที่รวมตัวกันแล้วก็เพื่อที่จะมาสร้างจุดที่ให้สังคมทั่วไปหรือว่าสถาบันการศึกษาทั่วไปเนี่ยได้ตื่นตัวแล้วก็ตระหนักแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อการก้าวสู่ ASEAN ให้มากขึ้น
คิดว่าให้เขาซึมซับว่าในรุ่นของเขาที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ไป การที่เราเข้าประชาคม ASEAN มันเขาต้องปรับตัวเยอะกว่าค่ะ แล้วว่าเขาเหมือนกับเตรียมให้เขารู้เขาต้องทำอะไรบ้าง
รู้สึกว่า ASEAN ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันสำคัญกับทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆอะค่ะ เราไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับประชาคม ASEAN เลย มันก็มีผลกระทบกับเรา
นี่เป็นกิจกรรมทอล์กโชว์จากนักคิดที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทย ท่านแรกคุณทรงกลดบางยี่ขัน คนนี้เป็นทั้งบรรณาธิการนิตยสาร นักเขียน และล่าสุดรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ ASEAN Beyond สองพันสิบห้า อีกด้วยค่ะ
คือในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้ขี่จักรยานและเดินทางไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายประเทศนะครับ ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังว่าเราสามารถทำความรู้จักเพื่อนบ้านของเราผ่านจักรยานได้อย่างไรบ้างครับ เริ่มต้นมาจากประเทศแรกเลยครับ พม่าครับ พม่าเนี่ยเราจะเห็นจากรูปนี้นะครับ เราจะเห็นจักรยานอยู่คันหนึ่งนะครับ จักรยานคันนี้เป็นจักรยานยี่ห้อราเล่ครับ ราเล่ ราเล่ภาษาพม่าแปลว่าน่ารัก แปลว่าสวย แต่ว่าจริงๆแล้วลาเล่นี่เป็นภาษาอังกฤษครับ เป็นจักรยานจากอังกฤษ มีกำเนิดมาประมาณสักร้อยกว่าปีก่อน คำถามก็คือว่าทำไมพม่าถึงมีจักรยานอังกฤษอยู่เต็มเมืองไปหมด คำตอบก็คือว่าเพราะว่าครั้งหนึ่งอังกฤษเคยมายึดอาณานิคมที่นี่นะครับ เคยเข้ามาอยู่ที่นี่เยอะมาก ก็เลยทำให้มีจักรยานอังกฤษอยู่เยอะมากนะครับ ทีนี้จากโครงสร้างนี้จะเห็นว่าชาวชาวพม่าเองเนี่ยเนื่องจากว่ามีจักรยานอังกฤษเยอะนะครับ เขาก็สามารถซึ่งมันทนทานมากนะฮะ เขาก็ใช้มันในการทำทุกอย่าง รวมถึงการใช้เป็นพาหนะด้วย ที่พม่าไม่มีแท็กซี่นะครับ ในเมืองไม่มีไม่มีแท็กซี่ ไม่มีรถกระป๋ออย่างบ้านเรา ไม่มีพี่วินมอไซค์นะครับ ระบบขนส่งที่เป็นสาธารณะของเขาก็คือจะเป็นเรื่องของเอ่อจักรยาน ซึ่งเป็นจักรยานสามล้อรับจ้างนะครับ คือที่ผมจะบอกมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าการเรียนรู้เพื่อน การเรียนรู้เพื่อนบ้านหรือคนในประเทศเดียวกันเองเนี่ยมีวิธีการเรียนรู้มากมายหลากหลายอย่างมาก ไม่ใช่แค่การเรียนผ่านตัวหนังสือเท่านั้น วิธีการที่ดีที่สุดคือการออกเดินทางครับ การออกไปเจอโลก ออกไปเจอคน ออกไปคุยกับเขา การเตรียมตัวสำหรับ ASEAN ที่ดีที่สุด ไม่ใช่การนั่งเรียนในห้อง แต่ผมเชื่อว่าการออกไปเจอโลก ออกไปเที่ยวประเทศเขา ออกไปเรียนรู้เรื่องชีวิตของพวกเขา เราจะเข้าใจพวกเขาดีขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าทุกทุกทุกการเดินทางของเราสามารถที่จะเรียนรู้พวกเขาได้มากขึ้น
ส่วนท่านนี้แฟนๆไทย พี บี เอส คงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี คุณสุผจญกลิ่นสุวรรณ ผู้ชายคนนี้คุ้นเคยกับระบบการศึกษาของทั้งไทยและอเมริกัน เขาเติบโตในอเมริกา แต่มาเรียนจบปริญญาในประเทศไทย
ไม่รู้ภาษาอังกฤษอยู่แค่รู้อยู่แค่สองคำร้อนวิชาสุดๆ นั่งอยู่สามชั่วโมงห้าชั่วโมงในห้องเรียนไม่พูดกับใครเลยจนกระทั่งก่อนเลิกเรียน รวบรวมลมปราณทั้งหมดที่มีแล้วบอกว่า What the อาจารย์บอกโอ้ตายแล้วไอ้กะเหรี่ยงคนนี้มันพูดภาษาอังกฤษได้ ไม่น่าเชื่อมหัศจรรย์เหลือเกินพาผมไปที่ก๊อกน้ำก็ดื่มน้ำผมกดซะเต็มเลยฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเหตุการณ์ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะฮะเกิดขึ้นก๊อกน้ำที่นั่นเขาพุ่งเป็นสายเวลาเหยียบโอ้โหมันเท่น่าดูสมัยนั้นนะผมก็ดูดูเต็มที่เฮ้ยปวดฉี่ว่ะแต่ลืมไปแล้วด้วยความปลื้มปิติในไอ้ก๊อกน้ำเมื่อกี้นี้ห้องน้ำภาษาอังกฤษว่าไงลืมวันนั้นผมไม่ได้ฉี่ครับจากวันนั้นเป็นต้นมาสถานการณ์บังคับว่าเฮ้ย either you drown or you swim ถ้าไม่ว่ายก็จมซะสถานการณ์นั้นยังไม่เกิดกับน้องๆถ้ายังอยู่ในประเทศไทยขอให้น้องๆช่วยจินตนาการตัวเองว่าถ้า ASEAN เปิดเมื่อไหร่ประชาคม ASEAN เปิดแล้วเรายังอยู่นิ่งๆอยู่โอกาสจมค่อนข้างสูง
และปิดท้ายด้วยสองพิธีกรคู่หูคิดนอกกรอบ แห่งหนังพาไป เป็นขวัญใจเด็กวัยรุ่น คุณบอลคุณยอด ต่างก็โตมากับระบบการศึกษาเช่นเดียวกับคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ ทั้งคู่คิดอย่างไร และเด็กไทยพร้อมไป ASEAN หรือไม่
Legend of Thailand Classic Film King of นเรศวรน่าตกใจมากเลยนะว่าหนังอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งในหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนพม่าเป็นศัตรูกับเราใช่ไหมแต่กลับมีขายที่พม่าแล้วนี่เขาก็ไม่ได้สนใจเลยนะเนี่ย
เขาก็คงคิดว่ามันเป็นแค่ความบันเทิงป่ะ
หรอ
เรารีบหนีออกจากที่นี่ก่อนไหม
พอวันหนึ่งเรากำลังจะเข้า ASEAN ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ตอนนี้ทุกคนก็ก็ดูเหมือนเราจะพูดถึงแต่ว่าเด็กไทยจะมีโอกาสไปไหมทำไมเด็กไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราจะมาโดนแย่งงานหรือเปล่าอะไรต่อมีอะไร แต่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่า เราจะไปเป็นเราจะไปรวมกันได้ยังไง ถ้าเกิดส่วนหนึ่งเรายังไม่ไว้ใจเพื่อนบ้านของเราอะครับ เหมือนตอนนี้อยากจะให้อยากจะให้ถ้าเกิดเราจะเข้า ASEAN แล้วเราหลีกไม่ได้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่คิดว่าเราจะก่ออิฐสร้างเจดีย์ขึ้นไปให้สูงได้ยังไง ถ้าเกิดว่ารากฐานของเรายังแหว่งวิ่นแล้วก็พร้อมจะพังลงอยู่ตลอดเวลา เราคอยมองออกไปตลอดเวลาว่า ข้างๆรั้วบ้านเราเนี่ยเขามีต้นมะม่วงทำยังไงเราจะไปสอยมะม่วงจากบ้านเขามากินได้ หรือว่าทำยังไงเราจะกันต้นทุเรียนของเราไม่ให้เขามาสอยไปจากเราได้ทำไมเราไม่รู้สึกว่าเออเราเป็นเพื่อนบ้านกันเราแบ่งปันกัน
คุณผู้ชมคะหัวข้อสนทนาในวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะนั่นก็คือเด็กไทยไป ASEAN จริงหรือไม่ค่ะที่เขาบอกว่าระบบการศึกษาของไทยนั้นรั้งท้ายประเทศ ASEAN เลยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะเป็นรองประเทศเวียดนามด้วยแล้วน้องๆเหล่านี้จะมีอนาคตเป็นอย่างไรต้องติดตามชมนะคะไปพวกเราเอ้ย
อาจารย์คะแล้วมันจริงไหมคะในการวิจัยของอาจารย์เนี่ยได้มีการเหมือนกับสรุปเหมือนกันบอกว่า ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมีการรวมตัวกันของประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN เนี่ยคนไทยเราจะได้เป็นแค่ลูกน้อง ขณะที่ ซี อี โอ ของบริษัทผู้บริหารบริษัทเนี่ยจะเป็นพวกสิงคโปร์บรูไนหรือมาเลอย่างเงี้ยมันมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคะอาจารย์
จริงๆการเป็นลูกน้องไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
อ๋ออาจจะสบายอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันถือเป็นกลไกอันนึงแต่ว่าก็เลยจะมองอย่างนี้ค่ะดรรุ่งก็คือว่า
อ๋อค่ะ
มันไปเน้นอยู่ที่ในแง่ของระบบการศึกษาแล้วคือการที่ฝึกให้ให้เราในการ สร้างภาวะผู้นำหรือ leadership นั่นเองซึ่งของต้องเรียนของต้องก็เรียนตรงๆว่าของเรานั้นก็ยังน้อยอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆ
ค่ะ
ผมก็เดินทางไปทุกประเทศใน ASEAN นะผมว่า
ค่ะ
top เนี่ยผมให้สิงคโปร์รองมาเนี่ยมาเลเซียนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนี้ไม่มีทางสู้ไทยได้เลยไม่ว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนมัธยมอินโดนีเซียไม่ต้องพูดถึง
เราเหนือกว่า
สองร้อยสามสิบล้านคนนี่ไม่มีวันนะครับ
เราเหนือกว่าเขาถูกไหมคะอาจารย์หรือยังไงคะอาจารย์
เวียดนามผมก็ไปมาถ้าไปดูในเวียดนามในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่ายิ่งกว่าโรงเรียนต่างจังหวัดไทยหลายเท่าในหลายโรงเรียน
ยิ่งกว่าในเซนส์ไหนคะอาจารย์ตรงไหน
ทั้งส่วนห้องเรียนทั้งสถานที่เรียนทั้งครูครับ
เป็นยังไง
เวียดนามยังห่างไทยในเรื่องการศึกษาผมผมมั่นใจนะครับ
ห่างเรา
ก็คือไปถามครูว่าต้องทำไมต้องเรียนอันนี้ ครูตอบว่ามปลายต้องใช้สอบ มันใช่คำตอบไหมครับ ผมว่าไม่ใช่นะอ่ะพีทาโกรัส สามเหลี่ยมมุมฉาก
อือฮะ
ทำไมต้องเรียนก็หนูไม่ค่อยเก่งเลขหนูไม่ค่อยเนี่ยไอ้สามเหลี่ยมอะไรเนี่ยเรียนไปทำไมคะ ผมอธิบายว่า ถ้าหนูยืนตรงนี้หนูรู้ระยะทางจากตรงนี้ไปนั่น แล้วสูงนะเห็นครับ ความสูงของยอดตึกนะลูก
อืม
หนูมองขึ้นไปด้วยองศาเท่านี้มองอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
หนูจะรู้ว่าตึกสูงเท่าไหร่ แล้วหนูจะรู้ทำไมตึกสูงไปทำอะไร
อ่ะ
เผื่อหนูโดดลงมาหนูจะได้รู้ว่าหนูตายไหมไง คือมันไม่มีคำตอบอ่ะ
แล้วจะสอนยังไงดีล่ะคะคุณเจี๊ยบว่า สอนที่เด็กเอาไปใช้ได้แล้วก็คือไม่ใช่อยู่ในหลักการมากๆจริงๆอะค่ะ
ยังไม่ต้องไปใช้
ยังไม่ต้องใช้คือยังไม่ต้องไป ASEAN อย่างนี้เหรอคะ
เด็กยังไม่ต้องใช้
เอาแล้วไม่ต้องไป ASEAN มันได้เหรอคะ
ปรับเราก่อน ปรับผู้ใหญ่ให้รับคำว่า ASEAN ให้ได้ก่อน เดี๋ยวมันจะถ่ายทอดไปยังเด็กเอง
ไม่อยากจะเรียนอะ
สนับสนุนพี่เจี๊ยบอันนึงเรื่องของการเรียน ASEAN ใน
อืม
อ้อก็มีลูกสาวตอนนี้อยู่ป
ค่ะ
ห้า ละเขาก็บอกว่าวันนี้เดี๋ยวเรียนเรื่อง ASEAN ค่ะแม่แล้วก็ได้ข่าวว่าแม่เนี่ยเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับ ASEAN ไม่ใช่เหรอคะช่วยหนูทำการบ้านหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เจอไปข้อแรกค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ
ค่ะ
ดอกไม้ประจำเมืองเวียงจันทร์ของลาวคืออะไร
คืออะไรใครทราบไหมคะ
จะรู้ไปทำไมเดี๋ยว
จะ ประเด็นที่หนึ่ง
ลีลาวดีลีลาวดี
ลีลาวดีใช่เหรอคะ
หนึ่งคือ
จำจำปาลาว
อาจารย์
ประเด็นที่หนึ่งคือว่า
อ๋อ
โทษนะคะคุณลูกคะกรุงเทพแม่ยังไม่รู้เลยค่ะประเด็นที่สองค่ะแล้วหนูจะรู้ไปทำไมแล้วมันจะเกี่ยวมันจะมันจะทำให้หนูรู้เรื่อง ASEAN ได้ยังไง
การทำ ASEAN Beyond หรือรายการสารคดี ASEAN Beyond สองพันสิบห้า เนี่ยแค่แค่แค่กระตุ้นเตือนว่าเราอ่ะยังมีความต้องสนใจว่าสิบชาติตกลงกันร่วมกันที่จะไปด้วยกันในบางเรื่อง แล้วก็ปี สองพันสิบห้า เนี่ยหรือ สองพันสิบห้า เป็นหมายหลักปีแรกที่มีเรื่องเหล่านี้เหล่านี้จะต้องทำ แล้วก็จะเดินต่อไปด้วยกัน มีเรื่องที่ต้องทำด้วยกัน มีเรื่องระบบการเงิน มีเรื่องระบบ กำแพงภาษีที่ต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องเอ่อการขนย้ายการเคลื่อนย้ายแรงงาน มีเรื่องของโลจิสติกที่จะต้องเชื่อมโยงเส้นทางการเดินทาง อะไรแบบนี้มันเรื่องระบบกฎหมาย ต้องต้องเข้ากันระบบกฎหมายต้องไปด้วยกัน มันเป็นแค่ข้อตกลง ถามว่าเราจะไปเข้าไปเกี่ยวอะไรกับมัน เราจะไป ASEAN อันนี้เป็นเป็นคำสมมุตินะครับ ไทยไป ASEAN นี่เป็นคำสมมุติครับ ไทยจะไปหรือไม่ไป เราก็ต้องอยู่กับ ASEAN เราไป ASEAN หมายถึงเราเข้าใจที่จะไปหรือจะทำงานร่วมกับมัน หรือเอาผลประโยชน์จากมัน ไม่ว่าจะเป็นเชิงเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรมเชิงความร่วมมือกันใดๆก็ตามเนี่ยเราจะเอาเอาจากมันได้อย่างไร แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือเราทำอย่างไรที่เราจะไม่เสีย ไม่เสียเปรียบ ไม่ไม่สูญเสียสิ่งที่เราเคยเคยเป็นอยู่เคยมีอยู่ เราจะไม่สูญเสียงานที่เราเคยทำเราจะไม่สูญเสียความมั่นคง ทางเศรษฐกิจ เราจะไม่สูญเสียอาชีพ หรือเราจะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้อง ต้องคุยกัน แล้วก็ต้องทำความเข้าใจร่วมกันต่อไป
และทั้งหมดนี้คือรายการ ASEAN Beyond สองพันสิบห้า สู่อนาคตประเทศ ASEAN ค่ะ อย่าลืมนะคะ หลังจากนี้อีก สิบเอ็ด สัปดาห์ในทุกวันศุกร์สี่ทุ่ม คุณผู้ชมจะได้พบกับสารคดีชิ้นพิเศษชิ้นนี้จากไทย พี บี เอส ของเราค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ได้มากขึ้น และก็ง่ายขึ้นนะคะ และก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเราในอนาคตสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ